สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อพี่ส้มนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่คนไทยประจำอยู่ที่สถาบัน EV Academy เมืองเซบูประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ก็สถาบัน EV Academy นะคะ เป็นสถาบันสอนภาษาอังกฤษอยู่ที่เซบูประเทศฟิลิปปินส์เลยค่ะ แล้วก็สถาบันสอนภาษาอังกฤษของเราเนี่ยดำเนินภายใต้คอนเซปต์ School and Resort ค่ะ เราได้คอนเซปต์ตรงนี้มาได้ยังไง เพราะว่าเวลาที่นักเรียนหรือว่าน้องๆอะค่ะ เห็นรูปภาพของโรงเรียนเราเนี่ย ก็จะคิดเลยว่า เอ๊ะ อันนี้เป็นโรงเรียนหรือว่าเป็นรีสอร์ทค่ะ ใช่ รวมถึงสวนหรือว่า facility ต่างๆของโรงเรียนนะคะ เราก็จะได้สถาปนิกจากโรงแรมแชงกรีล่ามาเป็นคนออกแบบ แล้วก็เป็นคนจัดสวนให้ด้วยค่ะ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของคอนเซปต์ School and Resort คอร์สเรียนภาษาอังกฤษของที่ EV Academy นะคะ ก็มีหลากหลายเลย แต่ว่าถ้าเป็นคอร์สเรียนที่ popular หรือว่ายอดนิยมมากที่สุดค่ะ ก็คือ ESL หรือว่า General English ค่ะ เป็นหลักสูตรที่ควบคุมทักษะภาษาอังกฤษ 4 อย่างของเรานะคะ การฟัง การพูด การอ่าน แล้วก็การเขียนค่ะ นอกจากนั้นหลักสูตรอื่นๆ นอกจาก ESL แล้วนะคะ ก็จะมี TOEIC ค่ะ Business English IELTS IELTS Guarantee ค่ะสำหรับนักเรียนที่สนใจเรื่องการสอบค่ะ อาจจะเป็นคอร์ส TOEIC หรือว่า IELTS เราก็มีนะคะ หรือว่าถ้าพี่คนโตที่อยากจะเรียนเกี่ยวกับด้านธุรกิจหรือว่า Business English ก็เรามีคอร์สตัวนี้ให้ด้วยค่ะหอพักของ EV Academy นะคะ เราจะมีทั้งหมด 4 รูปแบบค่ะ จะมีห้องเดี่ยวค่ะ ห้องคู่ ห้อง 3 คน แล้วก็ห้อง 4 คนค่ะ ซึ่งห้องพักเนี่ยค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นห้องคู่หรือว่าห้อง 3 คน ห้อง 4 คน เราก็จะมีสัดส่วนเป็นของตัวเอง เพราะว่าถ้าอยู่ห้อง 4 คนค่ะ ก็จะมีเตียงเป็น 4 เตียง แล้วก็จะมีชั้นอ่านหนังสือ ชั้นวางของ มีตู้เสื้อผ้า ตู้เซฟอะค่ะ เป็นของตัวเองเลย ทุกอย่างก็จะแบ่งสรรปันส่วนอย่างชัดเจน ใช่ค่ะ แล้วก็ห้องพักของเราก็จะเป็นห้องน้ำในตัวมีไดร์เป่าผมให้นะคะ จุดเด่นของ EV Academy เหรอคะ กินหรูอยู่สบายสไตล์รีสอร์ท <laughs> ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าอย่างที่เราบอกไปว่าเป็น School and Resort ใช่ไหมคะ แล้วก็รวมถึง Facility ของโรงเรียนด้วย นักเรียนเนี่ยถ้ามาอยู่ในโรงเรียนนะคะ เขาสามารถใช้ชีวิตในโรงเรียนได้เลย นอกจากเรียนภาษาอังกฤษแล้วเรายังมีฟิตเนส มีห้องดูหนังให้ ใช่ แล้วก็ยังมีกิจกรรมตอนเย็นเป็นเล่นซุมบ้าหรือว่าโยคะให้ที่โรงเรียนด้วยค่ะใช่ น้องๆเขาก็จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสถาบันได้เลย นอกเหนือจากการเรียนภาษาอังกฤษแล้ว ทำไมเราถึงต้องมาเรียนภาษาอังกฤษที่เซบูประเทศฟิลิปปินส์ เพราะว่า หลักๆเลยข้อดีของที่ฟิลิปปินส์นะคะ เราได้เรียนตัวต่อตัวนะคะ เป็นตัวต่อตัวเป็น one on one เลยเหมือน private lesson เลยค่ะ มีคุณครู1คนแล้วก็นักเรียน1คน ซึ่งการที่เราจะได้เรียนตัวต่อตัวเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้คุณครูค่ะ เขาสามารถสอนเราหรือว่าชี้แนะในการเรียนภาษาอังกฤษอะค่ะให้กับเราได้อย่างตรงจุด แล้วก็การที่ฟิลิปปินส์นะคะเขาใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักเป็นภาษาราชการค่ะ ไม่ว่านักเรียนจะออกไปข้างนอก จะขึ้นรถแท็กซี่ หรือว่าไปที่ห้างสรรพสินค้าทุกอย่างก็คือเป็นภาษาอังกฤษเลย ก็นักเรียนจะสามารถได้ใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตจริง นอกห้องเรียนแล้วก็ในห้องเรียนด้วยค่ะ ค่ะก็ฝากถึงน้องๆนะคะ คนไหนที่สนใจจะมาเรียนภาษาอังกฤษที่เมืองเซบูประเทศฟิลิปปินส์หรือว่ากำลังหาที่เรียนภาษาอังกฤษแบบเข้มข้นอยู่นะคะ ก็อย่าลืมสถาบัน EV Academy นะคะ ภายใต้คอนเซปต์ School and Resort ค่ะ ก็ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อมาเข้ามาที่ StudyCebu ได้เลยนะคะ เดี๋ยว contact จะขึ้นไว้ตรงนี้นะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันที่เซบูนะคะ